This is the emergency broadcast system. This is not a test.
What the fuck is that thing? Attack on Titan เหรอเนี่ย Motherfucker ตายตายเหิน โอ้ ใครอยู่แถวนี้ช่วยกูได้ คนเปล่าโอ้ วิ่ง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  สาวๆนี่เพื่อความอยู่รอดไปแล้วไม่น่ารอดเอาล่ะเหมือนผมเป็นคนเพื่อน เพื่อนวิ่งหนีซ้อมเหมือนกันแล้ววะ <laughs> ดูท่ามาเดินดิเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าเดินท่าที่ท่าเดียวกันเลย <laughs> Fuck you guys มันตั้ง ตายแทน แป๊บมัน เฮ้ย ผิวเป็นแมง ผีเสื้อเลยอ่ะ ได้ยินเสียงคนยิงปืนจากข้างบนเอาล่ะ เราต้องไปหยิบ sniper rifle แล้วก็ไล่ตามยิงไอ้หมอเมื่อกี้นะครับที่จริงผมเป็นคนแบบ คนรักสงบนะแต่บังเอิญว่ามีใครก็ไม่รู้ยิงผมตาย fuck ขึ้นไม่ได้ โอเค คราวนี้ผมมีความมั่นใจในการไต่ไม้อันนี้มากขึ้นแล้วฮะ ทุกคนสูดอากาศยามเช้าเสีย โอ้ซา มาขอดูสิ Hunting Sniper ฉันเดินอยู่บนเส้นด้ายที่พร้อมตกลงไปตายได้ทุกเมื่อเอ้ยเอ้ยโอเค ทางไหนดีวะ รอดเว้ยไอ้ กระโดดมาตั้งนี้ เกือบตาย โอ้คุณป้าคุณเจ้าช่วยลูกจริงๆด้วยอันนั้น ตัวปกติป่ะ ที่มันติดอยู่ตรงนั้น What the fuck you กูตกใจหมดเลย อะ นั่นไง ตายเว้ย ได้แก้แค้นแล้วไอ้พวกมนุษย์ เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนกำลังจะได้เห็นสิ่งที่ ไม่เคยเห็นมาก่อนได้ยินเสียงอะไรไหมฮะ เสียงแห่งปีศาจมันเป็นปีศาจที่ คอยเขาเรียกอะไรหลอกหลอนตามที่นี่มาอยู่เรื่อยมันเป็นปีศาจโบราณของที่นี่ ขอตำนานว่ากันว่าคนไหนล้มมันได้จะเป็นวีรบุรุษแห่งยุคนี้ Fuck you กระสุนกูยิงได้แค่นี้แล้วนะใจเย็นอย่าวิ่งไวนะอีดอก Fuck you เพื่อนเก่ากูปะเนี่ยสแตนป่ะ ไป ปุ๊บโอ้โหโอ้ โห ผมเป็นวีรบุรุษหรือเปล่ามันตายยัง ผมไม่เชื่อผมไม่ตัดใจหรอกว่ามันจะตายง่ายขนาดนั้น นั่นไงโอ้โหไม่เว้ยไม่เว้ย เอาล่ะปืนแข็งแกร่งไม่พออย่าทำร้ายหนู โอ้โหมันต่อยผมตกภูเขาเลยแล้วทุกคนในเมื่ออาวุธธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นปีศาจฉะนั้นหนามย่อต้องเอาหนามโบกเราจะไปตามหาอาวุธปีศาจกัน Kill the Epic Music เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้เข้ามาถึงแล้ว ผมได้กลิ่นคำสาปจากที่นี่โอเคไปกันเลยแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าเราจะรอดไปจากที่นี่ได้หรือเปล่าแต่ผมจะพยายาม นี่มันไม่ใช่อะไรปกติแน่นอนทุกก้าวต้องระวังทุกคนได้ยินเสียงนี่ไหมฮะ มันคือเสียงหญ้าถูกต้องฮะเราต้องมองซ้ายมองขวา ห้ามเผลอแม้แต่วิเดียว มีสิ่งมีชีวิตอยู่ใกล้ๆนั่นไงฮะ ฮึบ นั่นมันตัวอะไรกันเนี่ยเอเลี่ยนเหรอหรือว่าไงเอาล่ะมาเอาละเอาเฮ้ยตาเรืองแสงได้ด้วยเอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนอุ้ย กินของหวานเยอะดิมึงเลี่ยน ขอถามคำถามหน่อย ฟักอยู่ เอาอีกตัวล่ะฮะ ยิงไม่โดนสักนัดเลยมันผิวมากมันผิวมากผมไม่ได้ตาบอดและเล็งไม่โดนนะโอ้โหมาเพียบเลย มา ผมรู้ฮะว่าการล่าสมบัติมันเป็นอะไรที่ยากลำบากโอ้ยเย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 ้ยอยู่ที่ไหนเนี่ย มันหลงทาง อ๋อผมได้ยินเสียงทุกคนได้ยินเสียงนี่ไหมฮะ ได้ยินเสียง ลึกลับ เหมือน นั่นไง ได้ยินแล้ว เสียงเรียกของปีศาจ มา ถอยไปไอ้พวกเวร เอาล่ะหยิบนี่แน่ว้าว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 มันต้องคำสาปจริงด้วยโอ้โอ้โอ้ โอ้มันไปแท้มันมึงไวกันแท้ฟังดูกัน เริ่มการผจญภัยใหม่อีกรอบ เอาล่ะทุกคนเรากลับมาที่เดอะทุ่งหญ้าต้องคำสาปเวรกรรมนี่อีกแล้วซึ่งคราวนี้ผมจะระวังหน่อย พวกเวรนะอย่ามาไล่กูเว้ยมันดืดมัน ไม่ได้ดืด นั่นแหละโอเคมันไม่ได้ดูดผมเข้าครับผมเผลอมันเอาขามา จะสะดุดล้มผิดเวลาแล้วอีดอกพวกมึงก็ไหวกันจังวะให้โอกาสกูดีนักวะหามเอ้ย มันเอาขามา What the fuck are you? โว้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 นั่นมันคนขโมยคน ขโมยคนนี่หว่ากูจะชนะมันยังไงเนี่ย จะวีดอะไรกันวะเนี่ยอะไรวะ Human Centipede เหรออี วันที triple kill quad kill multi kill กูก็ godlike มึงเกิดมายังไงของมึงเนี่ยไอตัวเวรเนี่ยนี่มัน abomination ประเภทไหนกัน ยังไม่ตายอีกมึงถึกมากอีก ตายยังโอ้โหไม่ตายโคตรถึกเลยไปละกูยอมแพ้โอ้คราวนี้ไม่มีอาวุธเลยอ่ะโชคดีคราวนี้เกิดใกล้ ก็ผมน่าจะวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับเลยแล้วกันไอตัวสูงสูงอีกแล้วผมไม่เข้าใจตัวสูงสูงมันเอามาทำไมเนี่ยมันโคตรเกลียดเลยนะรู้เปล่าวิ่งไวตีก็ไกลอีเวน แล้วดันยิงยากอีกต่างหาก ไม่ใช่ตัวสูงนี่หว่านี่มันตัวใหญ่ What the hell ได้มือแล้วกูอีกแล้วออกไปจากตรงนี้ออกไปจากตรงนี้ ทุกคนเห็นปืนนี่ไหมสวยเป้าโอ้เป็นปืนที่งดงามมาก อย่าถือแต่อย่าถือนานฮะยิ่งถือนานมันจะทุกคนบ้าข้างล่างมันจะไม่ทุกคนบ้ามันจะกัดกิน สติ โอ้ชิตมึงวิ่งไวกันจังวะไอ้พวกชั่ว ไปละโลกนี้พอเบื่อเบื่อเบื่อโลกนี้นะผมไปอยู่บนดาวอังคารละโอเคนับพร้อมกันนะฮะ3 2 1